พี่น้องเนาะก็ถือว่า
สบายดีพี่น้อง
ความคิดฮอดคิดถึงนั่นแหละเนาะทางญาติพี่น้องก็ได้มาแบ่งเบา
ทำไมเข้าไป ลมเย็นพี่น้อง
เอาไปใส่
เอาสวย
ในผ้าเด้อ
เฮาขี่รถจักรได้หรือหุย
ที่ว่า
ห่วยโทสิย่างเอาบ่ซั่นน่ะ เกี่ยวจักแล้วเว้ย
ไว้ขี่รถเมื่ออะไรก็เมื่อเลยแหละ
อืม
สิไปย่างแนวใด
เอาไปโลกไปโลกเครื่องที่ให้นี่แม่นหมดนี่
ไม่ใช่เลยไม่ใหญ่นะหายอีกแล้วเฮ้ย
ใช่ โอ้ย
เอาไปอันนี้กันมอดได้เนาะธูปเทียนเอาไปมอดซะก่อน
อดบ่ได้แล้วเล่ากันนะ
<laughs> ไปไหม้บึบอยู่รถในเว้นไหน มันลมเนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
แม่นเบิดผ่านไล่ๆของเพิ่นได้
ยืนลี่ไหอยู่
จะหน่อย ทางเรียนเพิ่นสิเอาเพิ่นว่า บัดนี้กระทั่ง ผู้อยู่เพื่อนก็จับกันไปเนาะยำใหญ่ใส่สวยไปแล้วไปในทาง ลูกหลานเฮาก็ถือว่าเป็นคนละคนเนี่ยเนาะ
โอ้ย ผู้เป็นแม่พี่น้อง
ความหมายความแพงก็ถือว่าบ่ได้มาอันนั้นแหละบัดนี้เนาะแต่ความคิดฮอดคิดถึงนั่นแหละเนาะไปเกิดดีแสนสุขสู่สวรรค์ชั้นฟ้าเนาะ ถือว่ามีญาติพี่น้องทุกภาคส่วน ได้มาส่งเสียเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย รวมอายุในกา27 28ปีนี่แหละพี่น้องเนาะกำลังเฮ็ดกำลังสร้าง ก็ถือว่าความที่บ่คิดคาดฝันก็ถือว่าวินาทีสุดท้ายในวันที่16เนาะเวลา
พอได้ได เราว่ามั่ว
8โมงปลายนี่แหละเนาะก็ถือว่าได้
เพราะว่าหล่อ
เกิดขึ้นพี่น้องเนาะ
โอ้บ่หายลูกชายมาหา
เจ้าเอา พักเอาพักก่อนพักจวดไปนี่เด้อ
บวชเขาก็ห้ามไปเอาเฮ็ดละงาน เอาเฮ็ดละงานนะ
เอาศาสตร์ให้เราบอกก็บ่ให้เอาไปผืนหนึ่งเด้อเอาไปตัวนี้เอาไปเด้อศาสตร์นี่เด้อ
สาตัวห้องเอาไปเลย
เอาไปเลยไปเลยเอาไปให้เบิด ตัวนี้เอาไปให้เล่าศาสตร์นี่เอาไปศาสตร์ที่ว่าอยู่ในโลงศพเอาไปเลยให้เพิ่นเอาไปเลยก็บ่
อืม
เอาไปเลยตัวเองว่าไปเลยมันยังฮือออก
ไปเอาอะไรก็เอ้ย
เอาไปเลยไปเลยไปแล้วไปฮือจาก
เอาถิ่มอีกแล้ว เอา
ตัวเองพิษกันแนวนั้น
ถิ่มอีกแล้ว
เจ้าพิษเด้อเอาไปเลยไปได้ว่าฮุบจากโลด
เอา เปลี่ยนคนบาด
อืม
สามคน สามคนบ่าย คน บ่หลายก็หลายอยู่ได้ใหญ่บัดมาโฮมกัน
อืม
เนาะ
อืมคนหลายอยู่
สารรถยาย
เราเอาเมียใช่ยัน
หลีกเด้อ โอ้ยอีเน่า
อืม
ผู้ได้สติดีก็ยิบ
ว้าว
<laughs> พี่หลัง
บางเลนกล้องพวกหนูเบิด
เปียหัวเนี่ย
ใช้ผู้ใดเป็นผู้ นี่พี่น้อง เสื้อออกเขียวๆต่างๆ
เป็นแหละ อันเดียวยุบไปยุบมาแต่ว่า
ผัวเราดาวผู้ใส่อัน
เออใส่หมวกนี่ใส่
เออเดี๋ยวนี้ใส่หมวก
ขอบคุณบ่ มันยุ่งกินบ่
ไม่ แนวมันกลางไปโดนเลยเนาะ มือนี่แบบบ่ล่มเลย
บางตา
มื้อเช้านี่ยังอื้อๆอยู่ได้ตอนนี้ยังไคแน่ตอนมื้อเช้าตอนกินข้าวนะแล้วแค่ก็ไป
โอ้ยยืนหายแนวน้ำลังลูกแต่อีตนแล้วเนาะ
โอ้ยโจ๊กจ้านะ
พ่อไม่เถาแล้วยืนหายอยู่ เห็นอะไร แต่อีต้นแล้วเนาะ หมดที่เลย กระบาบแล้ว โอ้ย โอ้ยแต่อีต้นแล้วนะ
ไอ้ต้น
กระบาบแล้ว
ต้นไปเลย ไปซอยได้อีต้นก็ได้ละเอาไป
เสริมได้แล้วแต่อีต้นเราจะเห็นได้หายลุยๆอยู่ อยากไปบ่ บ่ยาย
อยากไปแต่บ่ยาย บ่ไปก็ยาย
เจ้าอยากไปสัมบ่ยาย บ่
อยากไปแล้วก่อนสุดท้ายของลูก
อยากไป ไปจ้ะแต่เราอยากไปนะ
มา
ทางสุดท้ายของลูกเราอะ
มันเมื่อยแล้วเนี่ย
ขึ้นรถใหญ่นั่นก็เจ้าในตี้สนะ ລາວບໍ່ມີລົດຂີ່ ເອົາລາວໄປນຳແດ່ ພໍ່ເຖົ້າຮິບ.
ເຮີ້ຍ ຕ້ອນລາວໄປແດ່ ໃຫຍ່ໂຕນະ.
ເລີຍຕາກະບາບລາວຕາຍແລ້ວ ເອົາເວີຍ. ຢາກໄປນຳລູກ ໂອ້ຍ. ໄປຍາຍ ລົດຫາຕີນແປບໍ່ວະ ຄືອຶດໆຢູ່. ນັ່ງຊາເລັງໄປນຳບ່າວບອຍແລ້ວ. ທີ່ຈິງນະມັນບ່າຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນລົມ ມັນລະຄືຍັງ ຢາກຄືຍັງເຊົ້ານີ້ ມັນບໍ່ແດດປານໃດ. ຄົນກໍຫຼາຍເຕີບຢູ່ພີ່ນ້ອງ.
เอาพี่น้องเอ้ย ไปถาเบิ่งอยู่อันพุ่นแหละพี่น้องอยู่ปราสาทพุ่นแหละบัดนี้ มาใกล้ถึงปราสาทแล้วพี่น้องถึงแล้วพี่น้องเอ้ยสวัสดีถึงแล้วแต่ว่ายังบ่ฮอดบ่อนเผาซื่อๆฮอดปราสาทแล้ว พระเจ้าหว่านพ้นหาแก้ว แยกมันปกติเนี่ยสิจูดฝั่งนี้พี่น้องแต่นี้แยกมาฝั่งทางนี้
น้ำไป เออปักมือแล้วบัด สองมือ มันต้องใช้หนามมันไม่ใช้หนามไม่ได้
แยกออกแต่บ่อนนั้นเนาะบัดนี้ ว่าแยกออกแต่ข้างทางนั้นมาข้างทางนี้
พ่อใหญ่มันอยู่ในหั้น
เออ
มาเยี่ยมพ่อใหญ่
โอ้ พ่อใหญ่อยู่ฝั่งทางนี้
ไปไหน คือบ่ขี่ซาเล้งนะกูสูมาด้านสื่อ มันจะได้รับเต็มๆ
หลับส่งอยู่ไหน
อิหยังเกาะ
ว่าสะดุดีเลย
โอ้ยเฮ็ดดินบ่เนี่ยนะ
ขาเมื่อหลับ
เฮ็ดหยังนะน้องสร้าง
กลับมาพี่ซุมาด้านสื่อ สื่อกลับมาพี่
เออเขา
กล้องของบางแขกมันบ่มันติดเรื่องบ่มันคือสีกระดอกกระเดียแท้
สิดิ บ่ฮู้คือกัน
เรื่องบ่เรื่องบ่ฮู้ลงเลยพ่อ
มีอวยอีกได้ของ น่าเอาเลย
หมากนาวในใช่อันนั้น คำโปะ ตัวตาใสๆเลย โอ้โหลง เชื่องเงี้ยหมูกินแน่น่ะนะ
มันคืออะไรเจอสิ่งกูเบิ่งเนาะ
ผัวบ่
อืม
ตัวนี้คนหมด
ขอแนมหาก่อนเด้อ เราใส่หมวก
บ่ได้เนาะเวลา
เราใส่หมวกผู้ใดผู้อยู่ในผู้ใดเนี่ย
เต็งกันเป็นตะหน่าย
นี่ยืนผู้เสื้อเชียนเท่าๆยืนบังเลย ผู้ใส่เสื้อเชียนเขียวๆอันสีฟ้าๆบ่นี่
คุณ